สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ ที่ Perfectcar ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด นะคะ เต็นท์รถ Perfectcar ที่คัดสรรรถดีๆ มาให้คุณได้ดูกันทุกวันนะคะ วันนี้เบียร์จะมารีวิวในส่วนของตัวกระบะยกสูง สี่ ประตูนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นค่าย Toyota Revo นั่นเอง รถเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ รถเป็นตัว E ราคาอยู่แค่ ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง ยังไม่รวมในส่วนของโปรโมชั่นส่วนลดจากเราอีกนะคะ เดี๋ยวจะเฉลยให้ในท้ายคลิปว่ามีส่วนลดให้เท่าไหร่นะคะ เรามาดูในส่วนของตัวสเปครถกันก่อนเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้กระจังหน้าออกแบบมาเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวโลโก้ Toyota มาให้นะคะ ด้านล่างเนี่ยตัดสีดำ two-tone มาให้แบบนี้แบบสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าค่ะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ครอบในส่วนของตัวคิ้วสีดำมาให้ด้วยนะคะทำให้มันตัดกันกับในส่วนของตัวกระจังหน้านั่นเองนะสำหรับคันนี้ ตัวรถค่ะสภาพสีค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆ ไม่มีในส่วนของตัวลักยิ้มหรือว่าสะเก็ดหินใดๆนะคะ ริ้วรอยใดๆ ไม่มีเลยในส่วนของตัวสีค่ะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับคันนี้ ตัวนี้ขอบล้อเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ระบบช่วงล่างตัวนี้เป็นหน้าดิสหลังดัมค่ะ มีในส่วนของตัวระบบเบรก เอ บี เอส ใส่เข้ามาให้พร้อมด้วยในส่วนของตัวระบบเสริมแรงเบรก บี เอ แล้วก็ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ใส่เข้ามาให้ด้วยค่ะกระจกมองข้างค่ะเป็นตัวสีโครเมียมนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยด้านล่างตัดสีดำแบบ two-tone มาให้ค่ะสำหรับคันนี้ บันไดข้างออกแบบมาให้เป็นสีดำมีขนาดค่อนข้างใหญ่ขึ้นลงได้สะดวกนะคะ ในส่วนของตัวบันไดข้างของเขา ระบบป้องกันการโจรกรรม ที ดี เอส ถูกใส่เข้ามาให้ค่ะสำหรับ Toyota Revo คันนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวมือเปิดประตูเป็นสีโครเมียมนะคะด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายตัวนี้กระบะ liner ติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานนะคะสำหรับใครที่หากระบะไว้ใช้งานสักคันเนี่ยคันนี้เบียร์รับรองเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัว Toyota Revo คันนี้กันชนท้ายออกแบบมาได้ค่อนข้างใหญ่ค่ะ ขึ้นลงได้สะดวกแล้วก็เป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำนะคะ มือเปิดประตูท้ายเป็นโครเมียมออกแบบมาได้ค่อนข้างใหญ่ใช้งานได้สะดวกค่ะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ด้วยเช่นกันนะคะด้านหลังยังมาพร้อมกับในส่วนของตัวโลโก้ Hilux ค่ะ เป็นตัว E แล้วก็เป็น Toyota Revo ให้แบบนี้นะคะ เป็นกระบะยกสูงที่น่าใช้อีกคันหนึ่งเลย เดี๋ยวเบียร์จะพาเข้าไปดูภายในห้องโดยสารค่ะว่าเขาจะให้ออปชั่นแล้วก็ลูกเล่นอะไรมาบ้างค่ะ มาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารคันนี้นะคะ ตัวนี้เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าสีน้ำตาลเข้ม นั่งค่อนข้างที่จะสบายแล้วก็ข้อดีของเบาะผ้าก็คือช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนั่นเองนะคะนอกจากนั้นผู้โดยสารตอนหลังนี่ยัง นั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ไม่ได้แคบนะแล้วก็ในส่วนของตัวผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยมีติดตั้งระบบ ไอโซฟิก มาให้ด้วยสามารถยึดกับคาร์ซีทได้ไว้สำหรับใครที่มีเด็กเล็กๆก็เสริมในเรื่องของความปลอดภัยกันไปนะคะสำหรับคันนี้ เบาะให้มาเป็นปรับ manual นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะคะสำหรับรุ่นนี้มีปุ่ม Eco Mode ให้ด้วยไว้สำหรับสายประหยัดนะคะสำหรับใครที่ชอบเล่นแซงก็ใช้ในส่วนของตัว Power Mode ได้เลยนะคะหน้าจอวิทยุรองรับในส่วนของตัว เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ได้ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะคะ เอ็ม พี สาม แล้วก็ Bluetooth ได้ค่ะ ตัวนี้ช่อง Toolbox มีมาให้นะคะ ในแผงคอนโซลด้านหน้าค่ะ ห้องโดยสารคุมโทนมาให้เป็นสีดำกับตัดกับสีน้ำตาลเข้มนะคะตัวแผงคอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำตัดแถบโครเมียมมาให้เสริมในเรื่องของความมีมิติแล้วก็ความหรูหรานั่นเองนะแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์ค่ะมีตัวปรับอุณหภูมิแรงลมให้แล้วก็ระบบไล่ฝ้าหน้าฝ้าหลังระบบหมุนเวียนอากาศภายนอกภายในตัวรถนะคะ ช่องต่อบุหรี่ไฟฟ้ามีให้ทั้งหมดสองช่องค่ะสำหรับคันนี้พวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้านค่ะตัดแถบโครเมียมมาให้ตรงด้านล่างแล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังแบบมัลติฟังก์ชันมาให้ค่ะ ด้านซ้ายควบคุมในเรื่องของตัวมัลติมีเดียต่างๆแล้วก็พร้อมด้วยปุ่มรับสายโทรเข้าโทรออกแล้วก็รองรับระบบสั่งงานด้วยเสียงจาก Toyota ได้ด้วยนะคะ ส่วนด้านขวานี่ก็คือกดดูตัวรอบวัดต่างๆตรงหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์ก็อยู่แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะที่สำคัญรถปีปี สองพันสิบเจ็ด นะคะคันนี้แล้วก็เลขไมล์แสนกว่าๆนี่ถือว่าอัตราเฉลี่ยการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยได้ไปเนี่ยเบียร์นั่งอยู่ยังได้กลิ่นใหม่อยู่เลยนะสำหรับคันนี้นะ อ่ะมาดูในส่วนของตัวกระจกค่ะกระจกมองหลังตัดลดแสงเองได้แบบแมนนวลนะคะแล้วก็ไฟต่างๆที่ห้องโดยสารยังใช้งานได้ทุกจุดนะคะไม่มีตัวไหนที่ชำรุดเลยนะคะในส่วนของตัวไฟของเขาค่ะ ตัวนี้เป็นที่เก็บแว่นตานะคะแล้วก็ในส่วนของตัว ม่านบังแดดเนี่ยก็ยังใหม่อยู่นะคะแล้วก็กระจกค่ะกระจกขึ้นลงแบบออโต้ เฉพาะฝั่งคนขับแต่ว่าจะเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะคะแล้วก็ตัวกระจกมองข้างเนี่ยใช้การปรับองศาต่างๆเป็นไฟฟ้าแล้วก็พร้อมด้วยพับไฟฟ้าได้ด้วยค่ะ ตัวไฟเปิดปิดได้แบบมาตรฐานทั่วไปนะคะพร้อมด้วยในส่วนของตัวระบบปัดน้ำฝนก็ตั้งหน่วงความเร็วได้นะคะสำหรับคันนี้ออกแบบห้องโดยสารมาก็ค่อนข้างที่จะดูน่าใช้แล้วก็ที่สำคัญสภาพห้องโดยสารคันนี้เนี่ยไม่มีที่ติเลยแล้วก็ใหม่มากเดี๋ยวเบียร์จะพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องต่อค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูค่ะ มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าห้องเครื่องยังเดิมๆมาก แล้วก็โครงสร้างหลักทุกอย่างยังมาจากโรงงานค่ะ ในส่วนของตัวสติกเกอร์มอกแผ่นเพจนะคะ สมบูรณ์แบบมากๆ ไล่มากันจนถึงคานหน้าค่ะ คานหน้าก็ยังค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มาก ฝาครอบห้องเครื่องยนต์ตัวนี้ไม่มีรอยชำรุดนะคะ น้ำมันเครื่องไม่เยิ้มค่ะรุ่นนี้ ท่ออินเตอร์ยังใช้งานได้ค่อนข้างดี แล้วก็ในส่วนของตัวน็อตเนี่ยยังเดิมๆทุกจุดค่ะน็อตฝากระโปรงด้านในไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนขยับมานะคะ ด้านบนฉนวนกันความร้อนไม่มีรอยชำรุด หรือว่าฉีกขาดรอยเม็ดอาร์คยังอยู่สมบูรณ์แบบมากๆทุกจุดนะคะสำหรับคันนี้ confirm ให้เลยว่าไม่มีในเรื่องของอุบัติเหตุอย่างแน่นอน เพราะว่าที่ Perfectcar ของเราเนี่ยรับประกันในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้กับกอไม้ตัดต่อตัวถังเราไม่เอามาขายนะคะ เรามีใบสคบคุ้มครองให้กับลูกค้า แล้วก็ใบ warranty ให้วันรับรถด้วยค่ะ โอเคค่ะ สภาพโดยรวมบอกได้เลยว่าคันนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดิมๆมากๆ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวโปรโมชั่นแล้วก็ส่วนลดนะคะอ่าแล้วก็ราคากันต่อเลยว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ โอเคค่ะ เรามาสรุปในส่วนของตัวราคาแล้วก็โปรโมชั่นของ Toyota Revo คันนี้ค่ะ ย้ำกันให้อีกรอบหนึ่งรถเป็นปี สองพันสิบเจ็ด เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ อี นะคะ เป็นกระบะยกสูง สี่ ประตูเกียร์ธรรมดา ราคาอยู่แค่ ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง ยังไม่รวมในส่วนของโปรโมชั่นส่วนลดจากเรานะคะสำหรับลูกค้าช่องทางออนไลน์ค่ะ จองเท่าไหร่รับส่วนลดคืนไปเลย สิบ เท่า สูงสุดคันนี้เราเปิดจองถึง สามพัน บาท คุณรับส่วนลด สามหมื่น บาททันทีจาก Perfectcar ของเราค่ะ ที่สำคัญออกรถโปรโมชั่นค่ะ เริ่มต้นแค่ หนึ่งร้อย บาท ฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการต่างๆ ไม่เก็บค่ะ แล้วก็ฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ให้กับลูกค้าอีกด้วย หนึ่ง ปีเต็มๆเลย รวมไปถึงรับประกันให้อีกสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรค่ะ วันรับรถเรายังมีในส่วนของบริการล้างขัดเคลือบสี แล้วก็ตรวจเช็ครถ ยี่สิบเก้า รายการให้กับลูกค้าด้วยค่ะ อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถนะคะ เดินทางมาได้ที่ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด หรือจะโทรมาที่แคปชั่นด้านล่างได้เลยนะคะ ใครไม่สะดวกโทร สแกน คิว อาร์ Code ขึ้นไลน์ทันทีค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมงานเรามาได้ค่ะ และที่สำคัญค่ะ ใครที่กำลังรับชมคลิปเราอยู่ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดเวลาที่เราเอารถดีๆมาให้ดูวันนี้เบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกับเบียร์ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ